อ่ะโอเคครับก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันนะฮะกับผมอาจารย์ดร.ยอดแก้วแก้วมหิงสานะครับ วันนี้เรา มาดูแนวข้อสอบนะฮะเป็นการสอบท้องถิ่นนะครับเป็นยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีนะครับ วันนี้เนี่ยล่าสุดเลยนะฮะใครที่กำลังจะเตรียมตัวสอบนะครับ นะไปตรวจ ATK ใช่ไหมฮะ วันสอบนะครับก็ต้องเอาไปยื่นนะครับทีนี้เนี่ยใครที่นะฮะกำลังจะเตรียมตัวสอบนะครับแล้วภาคขอไข่เนาะ นะครับตอนนี้อาจารย์ยอดรวบรวมได้ พอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวไว้ จะลงให้นะครับก็แจ้งให้ทราบเบื้องต้นนะครับให้พิมพ์ชื่อตำแหน่งนะครับเช่นนักวิชาการศึกษานะครับธุรการ นะครับหรือว่านักวิเคราะห์นโยบาย และแผนเนาะนะครับนักทรัพย์นะครับ พวกเนี้ยนะฮะพิมพ์มาบอกด้านล่างได้เลยนะครับว่าอยากได้ภาคขอเนี่ยแนวข้อสอบอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวอาจารย์ยอดจะเอามาให้นะครับทีนี้ประเด็นคือว่า พวกเราต้องกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะลงไว้ให้เนี่ยมันจะแจ้งเตือนไม่งั้นแล้วเนี่ยขอมาแล้วไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นกดติดตามไว้นะโอเคนะครับเรื่องที่1นะครับทีนี้ เรื่องที่2นะครับถามว่า เป็นยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีนะครับวันนี้เนี่ยเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ มีทั้งหมดอยู่ 20 ข้อนะครับซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดหลังสถานการณ์โควิดนะครับอันนี้เป็นข้อมูลใหม่นะครับผมโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อไม่การเสียเวลานะครับเรามาเริ่มกันเลยเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับนิดนึงเนาะปิดไว้นี่ โอเค เดี๋ยวจะซูมนิดนึงนะฮะ มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับข้อแรกนะครับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีนะครับคำถามคือ เริ่มใช้เมื่อใดนะครับ กอไก่บอกว่าปี 60 ถึงปี 79 นะครับ ขอไข่บอกว่าปี 61 จนถึงปี 80 นะครับ คอควาย 62 ถึง 81 นะครับแล้วก็งองูฮะ 62 ถึง 82 นะครับหลายคนทราบดีฮะว่ามันเท่าไหร่ครับ 20 ปี ทีนี้ประเด็นคือว่ามันเริ่มตอนไหนใช่ไหมคำตอบที่ถูกต้องนะฮะ ตอบข้อขอไข่ครับปี 61 จนถึงปี 80 นะครับอันนี้เป็นยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีนะครับแต่ถ้าเกิดใครสอบผู้ตำแหน่งเกี่ยวกับการศึกษาเนี่ยมันจะมีแผนการศึกษาชาติอันนั้นมันจะ 60 ถึง 79 มันจะออกก่อน 1 ปีเห็นไหมฮะ 60 กับ 61 เพราะแล้วเนี่ยสรุปนะฮะยุทธศาสตร์ชาติเนี่ย 61 ถึง 8 เท่าไหร่ครับ 80 นะครับอันนี้โอเคนะ นะครับอ้าวต่อมาครับข้อที่2ฮะหลายคนถามเข้ามาเยอะฮะ ยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยตรงกับข้อใดฮะ20 ปีเนี่ยนะฮะ กอไก่มั่นคงยั่งยืนมั่งคั่ง ขอไข่มั่งคั่ง มั่นคงยั่งยืน คอควายเอายั่งยืนมาก่อนเนาะมั่นคงแล้วก็มั่งคั่ง งองูครับมั่นคงมั่งคั่งแล้วก็ยั่งยืน เพราะนั้นเนี่ยนะอันเนี้ยนะเขาเรียกว่าคติพจน์นะครับแต่ทีเนี้ยหลายคนท่องมาแล้ว เวลาข้อสอบจริงฮะมหาวิทยาลัยไหนนะบูรพาใช่ไหม บูรพาออกข้อสอบเนี่ยนะฮะเป็นอย่างนี้ครับ อะไรที่เราท่องมาฮะมักจะเอามาสลับตำแหน่ง นะครับเพราะนี่ฮะต้องเรียงลำดับให้ได้ด้วยนะครับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีฮะตรงกับอะไรนะครับคำตอบที่ถูกต้องเนี่ยตอบข้ององูครับมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน3คำนี้เป็นยังไงฮะมั่นคงคืออะไรฮะ การเมืองครับเขียนไปฮะการเมือง นะฮะมั่งคั่งฮะปื้อโยงมานี่ฮะเรื่องเงินครับเศรษฐกิจฮะเรื่องเงิน ยั่งยืนฮะโยงมานี่ฮะทางสิ่งแวดล้อม เนี่ยฮะหัวใจสำคัญนะครับการเมืองนะฮะเศรษฐกิจแล้วก็นะสิ่งสังคมนะครับมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน โอเคนะครับผ่านเนาะ อ่ะต่อมาครับ ข้อที่3อ่ะ อันนี้ก็น่าออกข้อสอบมาคือยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยทราบดีว่าเป็นเป้าหมายในการพัฒนาประเทศนะแต่ใช้อะไรครับเป็นตัวขับเคลื่อนฮะ กอไก่ใช้หลักนิติรัฐฮะขอไข่ใช้หลักธรรมาภิบาล คอควายระบบราชการ 4.0 งองูครับการบริหารจัดการภาครัฐแนวใหม่ เนี่ยคือประเด็นฮะเวลาข้อสอบมันออกจริงๆเนี่ยนะครับ จะถามในรายละเอียดว่าในฐานะที่เราจะรับราชการเนี่ยเราทราบไหมว่าข้างในนั้นเนี่ย เวลาเราเข้าไปบรรจุแล้วเข้าไปทำงานแล้วเนี่ย พอเขาพูดถึงเป้าหมายยุทธศาสตร์ชาติต่างๆเนี่ยใช้ระบบไหนหรือหลักการใดนะครับในการปฏิบัติตามนั้นนะครับคำตอบที่ถูกต้องนะฮะตอบข้อขอไข่ครับใช้หลัก Good Governance นะฮะหรือว่าธรรมาภิบาล นะครับเป็นตัวขับเคลื่อนนะยุทธศาสตร์ชาตินะครับ โอเคทีนี้ต่อมาเนาะ ก็อย่าเพิ่งท้อแท้นะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ยังทันนะยังทันนะแต่คนถามว่าทันไหมจารย์ตอนนี้โห หนูวุ่นวายใจมากเลยนะฮะยังทันครับยังทัน นะครับเวลามีให้สำหรับคนที่ตั้งใจเสมอนะครับ ข้อที่4ฮะ ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องฮะเกี่ยวกับวัยเด็กคุณขีดคำว่าวัยเด็กครับ เนี่ยเขาจะลงรายละเอียดอันนี้เป็นตัวใหม่ครับ กอไก่ครับพ่อแม่ทุกคนสามารถเข้าถึงศูนย์เด็กเล็กขีดศูนย์เด็กเล็ก ขอไข่ครับเด็กเกิดมาท่ามกลาง สภาพแวดล้อมสังคมที่ปลอดภัยและก็สงบสุขขีดสังคมปลอดภัยครับสงบสุข คอควายฮะการจัดการศึกษาต้องเป็นไปเพื่อพัฒนาคนไทยให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ขีดคนไทยให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ งองูครับเด็กและมารดาทุกคนได้รับการเลี้ยงดูถูกต้องตามหลักวิชาการโภชนาการและสมวัยขีดวิชาการโภชนาการและสมวัย เนี่ยครับเวลาไปสอบจริงๆเนี่ยนะฮะอาจารย์ยอดติวง่ายมากครับสอนเทคนิคง่ายๆเลยว่าข้อใดไม่ถูกต้องมันจะต้องมีผิดตัวหนึ่งถูกไหม ไม่กอขอคองอถูกไหมฮะและที่อาจารย์ยอดขีดเนี่ยคือ keyword สำคัญที่เราต้องพิจารณา นะครับหลายคนบอกเอ๊ะอยากพกอาจารย์เข้าไปสอบด้วยจังเลยนะวันอาทิตย์นี้เนาะนะถ้าเป็นไปได้ก็จะเข้าไปกับทุกสนามสอบเลยนะครับกับทุกคนเลย โอเคทีนี้เราดูยังไงนะฮะคำตอบที่ถูกต้องฮะตอบข้อคอควายครับคือการจัดการศึกษาต้องเป็นไปเพื่อพัฒนาคนไทยให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์อันนี้มันไม่ได้อยู่ในยุทธศาสตร์ชาติ นะครับใครถ้าอ่านมาเนี่ยจะอยู่ในพรบตัวหนึ่งฮะชื่อว่าการศึกษาแห่งชาติ นะครับเป็นเรื่องของการศึกษาโดยตรง นะการศึกษา นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะยุทธศาสตร์ชาติพูดใน3ประเด็นนะฮะ1คือศูนย์เด็กเล็กนะครับใช้คำว่าพ่อแม่เห็นไหมฮะ2คือเด็กเป็นยังไงและ3อะพูดถึงมารดาด้วย นะครับนะไม่ได้พูดถึงแค่นะตัวเด็กอย่างเดียวนะครับเพราะว่ามารดาเป็นนะคนที่สำคัญที่สุดเลยในการนะเลี้ยงดูลูกนะครับ ข้อที่5ครับมาดูต่อฮะบทบาทฮะ ข้อนึงคือบทบาทครูตามยุทธศาสตร์ชาตินะ กอไก่บอกเป็นผู้สอนนะขอไข่ผู้ปฏิบัติคอควายผู้ช่วยเหลือหรืององูผู้อำนวยการเรียนรู้ นะครับ พอเราดูจากชื่อแล้วเนี่ยฮะชื่อไหนที่ควรจะเป็นในยุคปัจจุบันและในอนาคตฮะ บางชื่อเนี่ยนะฮะมันแบบแสดงให้เห็นเลยว่ามันยุคเก่าแล้วล้าหลังไปแล้วนะครับเพราะนะยุทธศาสตร์ชาติมองไปข้างหน้าอีก20ปีใช่ไหมฮะในอนาคต นะครับคำตอบคือข้ององูฮะเป็นผู้อำนวยการเรียนรู้ครับ คือมันต่างยังไงกับผู้สอนสอนก็คือสอนสอนไปฮะถ่ายทอดความรู้เฉยๆฮะมาเอามาบรรยายพูดให้ฟัง นะครับนะแต่ถ้าผู้อำนวยการเรียนรู้คือยังไงฮะจะคอยกระตุ้นฮะสร้างแรงบันดาลใจครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นคือแนะนำวิธีการเรียนฮะให้กับนักเรียนได้ สอน know how ฮะสอนวิธีการฮะสอน how to ใช่ไหมฮะสอน how to ฮะ ไม่ได้แค่สอนถ่ายทอดแค่ความรู้นะมาอ่านให้ฟังไม่ใช่ต้องสอนวิธีการนะครับผ่านนะ ต่อมาข้อ6ฮะ ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับวัยแรงงานครับ อันนี้ทุกสาขาอาชีพเลยฮะคุณจะสอบตำแหน่งภาคขออะไรก็แล้วแต่คุณต้องรู้จักวัยแรงงาน นะครับกอไก่ฮะภาพรวมค่าจ้างประเทศสูงขึ้นขีดค่าจ้างครับ ขอไข่ฮะหลักประกันทางการเงินหลังเกษียณขีดอะไรฮะหลังเกษียณฮะการเงินหลังเกษียณ คอควายครับเข้าถึงแหล่งทุนนวัตกรรมเทคโนโลยีขีดนวัตกรรม งองูฮะวัยแรงงานจะสามารถทำงานในภูมิลำเนาของตัวเองได้ไม่ต้องเคลื่อนย้ายเข้ากรุงเทพ พันข้อใดไม่ถูกต้องฮะไม่ใช่ยุทธศาสตร์ชาติด้านวัยแรงงาน คำตอบคือข้อกอไก่ฮะคือเรื่องของค่าจ้างฮะไม่ได้มีการปรับค่าจ้างนะครับตอนนี้ค่าแรงเท่าไหร่ฮะ300เงินเดือนเท่าไหร่ฮะ15,000ยังอยู่ตรงนี้อยู่นะครับยังไม่ได้มีการพูดถึงอะไรกันเลยนะว่าจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับผ่านนะ โอเคทีนี้ ก่อนที่จะไปข้อต่อไปนะครับอาจารย์ยอดนะฮะประชาสัมพันธ์นะบอกเพื่อนๆนิดนึงนะครับ หลายคนถามมาว่าอาจารย์ยังทันไหมนะ ก็นะยังทันนะครับก็คือตัวนี้นะฮะหลายคนถามเข้ามานะครับ ยังทันอยู่นะก็สำหรับมาคนมีเวลาน้อยซึ่งตอนนี้น้อยแล้วนะเหลืออีกมาประมาณสักวันสองวันนะครับก็กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับคนมีเวลาน้อยเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเกิดท่านอ่านมาเยอะแล้วท่านเข้ามาหลายกลุ่มแล้วท่านติวมาเยอะแล้วไม่ต้องเข้า นะครับเอาไม่ทันจริงๆอ่ะใครที่ไม่ทันจริงๆอ่ะกดลิงก์นะครับด้านล่างนะครับนะเข้ามาในFacebook นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าสนใจนะครับเดี๋ยวนะอาจารย์จะช่วยเราเองนะครับช่วยทุกวิถีทางนะครับนะทุกอย่างเลยนะมีให้หมดนะครับอ่ะสบายใจได้แล้วเนาะผ่านนะครับเนาะผ่านนะ คือตอนนี้ฮะหลายคนกำลังแบบ เครียดนะครับนะไม่ว่าจะเป็นบางคนเนี่ยนะครับคือตัวเองไม่เครียดหรอกฮะแต่พ่อแม่โทรมาหาอาจารย์เลยนะบอกว่าเอออาจารย์ช่วยหน่อยนะช่วยหลานหน่อยช่วยลูกหน่อยเนี่ยจะไปสอบเนี่ยนะ โอเคอ่ะต่อมาครับ ข้อที่7ฮะข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับผู้สูงอายุอันนี้ก็ออกข้อสอบนะครับผู้สูงอายุเนี่ย นะประเทศไทยก็จะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะอย่างสมบูรณ์แล้วนะครับกอไก่ฮะการดูแลนะครับและบริการสาธารณะเนี่ยต้องมีคุณภาพขีดบริการสาธารณะครับ รถยนต์ถนนหนทางสะพานลอยนะครับสำหรับผู้สูงอายุนะ ขอไข่ฮะสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อชีวิตนะขีดสภาพแวดล้อม นะสิ่งแวดล้อมต่างๆฮะที่ผู้สูงอายุต้องใช้นะครับเดี๋ยวมีที่จอดรถนะคนแก่เนาะ นะครับมีเก้าอี้ให้นั่งพักแบบนี้เป็นต้น คอควายฮะได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนให้มีส่วนร่วมทางสังคม นะก็คือการเข้ามามีส่วนร่วมทางสังคมนะฮะไม่ได้ปล่อยให้อยู่บ้านเหงาๆคนเดียวนะครับงองูฮะโครงสร้างเกี่ยวกับ ที่เอื้ออำนวย นะความสะดวกนะต่อการทำงาน เพราะเนี่ยนะฮะเราสามารถวิเคราะห์ได้เลยครับว่าอะไรที่ไม่น่าจะใช่นะด้านผู้สูงอายุ คำตอบที่ถูกต้องคืออะไรฮะ เริ่มมาถูกทางฮะตอบข้ององูถูกไหมเพราะมันเป็นเรื่องของการอะไรครับ การทำงานถูกไหมฮะว่าได้ผู้สูงอายุไม่ได้ทำงานแล้วนะครับเกษียณแล้วเนาะเพราะเนี่ยด้านนี้ก็เลยไม่ใช่นะครับ หลายคนบอกเฮ้ยติวอย่างนี้ดีไว้เริ่มได้สูตรแล้วเริ่มได้สูตรแล้ว ใช่ไหมบางคนไปเจององูยาวที่สุดกลางงองูอย่างเดียวก็ไม่ได้นะ ข้อ8ฮะด้านความมั่นคงครับข้อใดคือเป้าหมายที่สำคัญนะ อันนี้คือถูกข้อหนึ่งนะกอไก่ฮะประชาชนเป็นศูนย์อะไรฮะศูนย์กลางครับขอไข่ฮะประโยชน์สุขของใครฮะประชาชน นะข้อควายฮะประเทศชาติมั่นคงประชาชนมีความสุขงองูฮะเกิดความผาสุกและความเป็นอยู่ที่ดีอ่ะมาใหม่มันคุ้นๆกันจังเลย ไอ้พวกนี้มันมาจากไหนนะครับเนาะมันก็จะมาจาก กฤษฎีกาเนาะว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนะครับนะบางทีก็มาจากมาตรา3/1บ้างล่ะนะพรบแผ่นดินบ้างนะครับเอ้าสรุปตอบอะไรดีฮะ อะไรที่มันอยู่ในยุทธศาสตร์ชาติเอางี้ก่อนนะ เวลามหาวิทยาลัยบูรพาออกข้อสอบนะครับเขาจะมี keyword มาให้ว่าเขาถามตามอะไร นะหลายคนบอกเอ้ข้อสอบกำกวมหรือเปล่าไม่กำกวมฮะเพียงแค่เราไม่รู้เทคนิค นะครับนะเพราะเนี่ยสรุปนะฮะตอบข้อคอควายครับดอกจันเอาไว้ ถ้าอยู่ในยุทธศาสตร์ชาตินะประเทศชาติมั่นคงก่อน ประชาชนก็จะมีอะไรตามมาครับความสุขตามมา โอเคนะครับข้อ8ตอบคอควายนะฮะอันนี้เป็นเป้าหมายเลยนะครับ ต่อมาข้อ9ฮะยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยนะครับด้านความสามารถในการแข่งขัน เป้าหมายที่มุ่งเน้นเนี่ยคือเรื่องใดฮะ กอไก่บอก4ปีซ่อม4ปีสร้าง ขอไข่บอกอะไรฮะรวยกระจุกจนกระจาย คอควายฮะลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ขยายโอกาส งองูฮะต่อยอดอดีตปรับปัจจุบันสร้างคุณค่าใหม่ในอนาคต แหมมันเหมือนอะไรฮะหาเสียงเลือกตั้งเลยเนาะคำขวัญหาเสียงเลือกตั้งนะครับเอ้านะรัฐบาลชุดนี้นะเป็นคนคิดยุทธศาสตร์ชาติวันคำตอบคืออะไรเอ่ยตอบงองูครับเขามองอดีตนะฮะต่อยอดอดีตปรับปัจจุบันแล้วก็สร้างอนาคตใหม่ใช่ไหมคุณค่าใหม่นะครับในอนาคต โอเคนะฮะอันนี้เป็นด้านอะไรฮะความสามารถในการแข่งขันคือทางด้านเศรษฐกิจนะครับก็คือเรื่องเงินเงินทองทองนะครับโอเค ต่อมาครับต่อมาข้อที่10ข้อที่10นะครับข้อที่10ยุทธศาสตร์ชาตินะครับด้านอะไรฮะ ทรัพยากรมนุษย์ขีดคำว่ามนุษย์ฮะ คือการพัฒนาคนครับคนเนี่ยเป็นทรัพยากรที่ดีที่สุดนะฮะสำคัญที่สุดในประเทศนะครับนะถ้าเกิดคุณมีคุณภาพแล้วเนี่ยประเทศชาติก็จะพัฒนาได้นะครับการที่นะกำหนดเป้าหมายในการพัฒนาเรื่องนี้ฮะ ตรงกับข้อใดฮะทุกช่วงวัยเลยนะคนทุกช่วงวัยเลยครับวัยเด็กวัยรุ่นวัย ทำงานนะแล้วก็วัยผู้สูงอายุฮะ ก็ไก่ฮะให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ครับเห็นไหมเอ่ย ขอไก่ฮะคนดีคนเก่งและมีคุณภาพ คอควายครับความสามารถอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข นะสามารถอยู่กับคนอื่นได้เนาะ งองูฮะมีทั้งความรู้ครับทักษะนะด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับ คิดว่าปัจจุบันนี้นะฮะตามยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยเรามองยังไงครับพัฒนาคนยังไง คำตอบคือข้ออะไรฮะขอไข่ครับดอกจันเอาไว้นะคนดีคนเก่งมีคุณภาพ นะครับโอเคเนาะคนดีมาก่อนนะครับแล้วก็มีความเก่งแล้วก็มีคุณภาพฮะคุณภาพ เพราะแล้วเนี่ยต้องเป็นคนที่มีคุณภาพนะครับ ต่อมาครับ11 11 ยุทธศาสตร์ชาตินะครับนะ ด้านความเสมอภาคทางสังคมขีดสังคมฮะ เป้าหมายใดฮะ คือไม่ใช่ครับยกเว้นข้อใดฮะ กอไก่บอกการรวมตัวกันของคนเนี่ยนะครับของประชาชนเนี่ยให้ร่วมกันคิดร่วมกันทำฮะ เพื่อส่วนรวมนะขีดคำว่าเพื่อส่วนรวม ขอไข่ฮะรัฐให้หลักประกันการเข้าถึงสวัสดิการ ที่มีคุณภาพเป็นธรรมนะทั่วถึงขีดนะฮะบริการและสวัสดิการ คอควายมีการแบ่งอำนาจฮะความรับผิดชอบกลไกการบริหารไปในระดับท้องถิ่น ขีดท้องถิ่นฮะการกระจายอำนาจ งองูฮะเตรียมความพร้อมของประชากรไทยในมิตินะฮะสุขภาพเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมฮะ ให้ประชากรเนี่ยมีคุณภาพ ถามว่าอะไรที่ไม่ใช่ความเสมอภาคทางสังคมฮะที่ไม่ได้อยู่ในด้านนี้ คำตอบที่ถูกต้องฮะข้อนี้ตอบข้อคอควายถูกไหมฮะ เพราะอย่างเงี้ยเรารู้เลยว่าควรจะเป็นเรื่องของการบริหารราชการแผ่นดินหรือว่าระบบราชการไทย นะครับไม่น่าเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ ความเสมอภาคทางสังคม นะครับ ต่อมาครับ12ฮะ ยุทธศาสตร์ชาตินะครับนะด้านการเจริญเติบโตนะครับคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพราะขีดคำว่าสิ่งแวดล้อม มีเป้าหมายในการพัฒนาที่สำคัญเนี่ยนะครับ นำไปสู่บรรลุเป้าหมายใดฮะ กอไก่การพัฒนาที่ยั่งยืน นะขอไข่การอนุรักษ์พลังงาน คอควายสิ่งแวดล้อมในชุมชน งองูสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพ อันนี้เป็นคำที่คุณต้องรู้จักเลยนะแล้วมันอยู่ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติด้วยนะครับก่อนที่จะมีเศรษฐกิจพอเพียงอีกนะครับคำตอบคือข้อกอไก่ฮะการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับหรือว่า Sustainable Development นะครับมีเป้าหมายในการพัฒนาเนี่ยนะอยู่17เป้าหมายนะครับเดี๋ยวไว้ อาจารย์จะเอาเรื่องนี้ฮะ เป้าหมายการพัฒนายั่งยืนเนี่ยเดี๋ยวเอาข้อสอบมาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับโอเคเนาะแต่ตรงนี้ก่อนว่าถ้าเป็นสิ่งแวดล้อมเนี่ยเขาจะใช้ตัวนี้ฮะเป็นตัวตั้งนะครับมีอยู่ด้วยกันอยู่17เป้าและไม่ได้พูดแค่พวกต้นไม้อย่างเดียวยังพูดถึงในเรื่องของทางด้านสังคมด้วยทางด้านการศึกษาด้วย นะครับเนาะอันนี้ตัวใหม่นะครับ เพราะเนี่ยเรื่องพวกนี้ฮะมันอยู่ในหัวข้ออยู่แล้วฮะตามที่มหาวิทยาลัยบูรพาเนี่ยนะเคยนะออกข้อสอบอยู่แล้วนะครับเราก็มาจับประเด็นกันเนาะ13ฮะยุทธศาสตร์ด้านนะฮะการบริหารจัดการภาครัฐที่ตรงนี้ มีเป้าหมายที่สำคัญเนี่ยให้ยึดหลักใดครับ กอไก่ใช้เศรษฐกิจพอเพียงฮะ ขอไข่อะไรฮะเข้าใจเข้าถึงพัฒนา คอควายฮะศูนย์กลางของพัฒนาครับใช้คนเป็นศูนย์กลาง งองูฮะภาครัฐของประชาชนเพื่อประชาชนและประโยชน์ส่วนรวมฮะภาครัฐของประชาชนยุทธศาสตร์ชาติครับควรจะใช้ตัวไหนฮะ คำตอบที่ถูกต้องฮะตอบข้ออะไรงองูฮะดอกจันไว้นะนี่ตัวใหม่นะหลายคนไม่คุ้นนะครับภาครัฐของประชาชนนะครับเพื่อประชาชนและประโยชน์ส่วนรวมนะครับมีคำว่าประชาชนอยู่2ประชาชน นะครับให้ความสำคัญมากๆเลยนะครับ ต่อมาครับ14ฮะประเทศไทยมีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนะครับเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วด้วยนะฮะหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตรงกับข้อใดครับ นะถ้ามายาวๆแบบนี้ก็ไก่เป็นอะไรให้คติพจน์ไหม หรือขอไข่วิสัยทัศน์ คอควายยุทธศาสตร์หรืององูภาพลักษณ์ประเทศนะ แน่นอนที่สุดนะฮะถ้ามายาวๆอย่างนี้มี3นะครับองค์ประกอบนะ1มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน2ประเทศที่พัฒนาแล้วแล้วก็3คืออะไรฮะ เศรษฐกิจพอเพียงเพราะฉะนั้นเนี่ยตอบข้ออะไรเลยครับ ขอไข่เลยฮะเขาคือวิสัยทัศน์ครับมายาวๆ แต่ถ้ามาสั้นๆแค่3คำอันนี้ต้องไปตอบคตินะฮะ คติพจน์นะครับถ้าสั้นคติพจน์ถ้ายาวก็วิสัยทัศน์นะครับ ข้อที่15ครับการขับเคลื่อนฮะ ยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยนะครับผ่านแผนแม่บทเนี่ยนะฮะระดับใดฮะ แผนแม่บทเนี่ยถือว่าเป็นระดับใดยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยถือว่าโอเคเป็นร่มใหญ่ที่สุดเลยฮะ แล้วก็จะมีแบบย่อยๆลงมานะครับสมมติว่าเล็กลงมาหน่อยเนาะ นะฮะแล้วมันก็จะย่อยลงไปเรื่อยฮะ เป็นพีระมิดหัวกลับไปเรื่อยฮะ นะจนสุดท้ายก็ไปถึงกับตัวหน่วยงานระดับปฏิบัติการ นะครับอันนี้ก็ยุทธศาสตร์ชาติเนาะไล่ลงไปฮะ2 3แล้วก็4นะครับคำตอบที่ถูกต้องนะฮะตอบข้อขอไข่ฮะเป็นแผนระดับที่2นะครับ โอเคข้อต่อมาครับข้อที่16ฮะอันนี้ก็ ไม่ ทบทวนเนาะหลายคนทราบดีอยู่แล้วเนาะยุทธศาสตร์ชาติเนี่ย20ปีเนี่ยนะฮะมีกี่ด้านมีกี่ยุทธศาสตร์ขอไก่บอก5ขอไข่บอก6ขอควายบอก7งองูบอก8คำตอบที่ถูกต้องฮะเรื่องยุทธศาสตร์ชาตินะครับตอบข้ออะไร ตอบข้องอขอไข่ถูกไหมฮะ6ด้าน นะครับ6ด้านเนาะ เวลาจำก็จำว่าอะไรฮะความมั่นคงนะฮะการแข่งขัน มนุษย์ก็คือคนใช่ไหม สังคมสิ่งแวดล้อมแล้วก็ภาครัฐ นะฮะเอาใหม่อีกรอบนะมั่นคงแข่งขันคนสังคมสิ่งแวดล้อมแล้วก็ภาครัฐนะครับอันนี้ก็เป็น6ยุทธศาสตร์นะครับเนาะ โอเคต่อมาครับวันนี้ความรู้เสริมฮะแผนแม่บทมีกี่ฉบับฮะ แต่คนบอกไม่รู้ค่ะอาจารย์เอาเฉลยเลยครับแผนแม่บทนะฮะเท่าไหร่ฮะอันนี้ล่าสุดเลยนะครับที่ใช้ในปี64ต่อ65เนี่ยนะฮะตอบข้ององูนะแผนแม่บทมีอยู่23ฉบับ นะครับนะทุกกระทรวงทบวงกรมฮะ อันนั้นต้องนำไปใช้นะครับ18ฮะประเด็นยุทธศาสตร์มีกี่ประเด็นฮะมันจะค่อยๆเยอะขึ้นนะ35กอไก่36ขอไข่นะฮะ37คอควาย38งองู ลองตอบดูฮะ คำตอบที่ถูกต้องตอบข้อกอไก่ครับจำไว้นะฮะมีด้วยกันอยู่35ประเด็น นะครับนะ คือมันมี6ยุทธศาสตร์หลักใช่ไหมล่ะแล้วก็มีแผน23แผนนะครับสืบเนื่องมาแล้วก็35ประเด็นนะครับ โอเคแล้วต่อมาครับข้อที่19ฮะ ข้อที่ถามว่าข้อใดเนี่ยไม่ถูกต้องเกี่ยวกับอะไรฮะ คำนี้ออกข้อสอบแน่นอนนะ VUCA World ไอ้คำนี้ก่อนมันคืออะไรมันคือโลกของความผันผวนครับการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะครับคนที่นะคิดตัวนี้คือ USA ฮะสหรัฐอเมริกาครับไปรบที่อิรักฮะ นะไปรบที่อิรักฮะเป็นภาวะสงครามก็เลยมีคำนี้เกิดขึ้นนะ VUCA เป็นตัวย่อ4ตัวนะครับปัจจุบันก็นำตัวนี้มาใช้ก็คือมันเหมือนอยู่ในสนามรบมาทุกวันนี้นะครับเพราะเนี่ยนะฮะคำถามคือว่าอะไรที่มันไม่เกี่ยวข้อง คุณว่าโควิดเนี่ยเข้ามาเนี่ยมันทำให้โลกมันผันผวนไหม โลกมันเปลี่ยนแปลงไหม โลกได้รับผลกระทบไหม นะขอไข่ฮะสังคมผู้สูงอายุฮะ นะคนแก่เยอะขึ้นนะเด็กน้อยลงครับวัยแรงงานลดลงฮะ คอควายฮะรัฐสวัสดิการฮะ งองูฮะไอ้โลกดิจิตอลยุคใหม่เนี่ยฮะที่ไม่มีใครดูโทรศัพท์ ที่ไม่มีใครดูโทรทัศน์แล้ว นะดู YouTube กันหมดแล้วใช่ไหมดูย้อนหลังกันหมดแล้ว นะครับถามว่าอะไรที่มันไม่เกี่ยวข้องนะครับคำตอบคือข้ออะไรฮะ ข้อคอควายถูกไหมรัฐสวัสดิการนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะครับเพราะว่านะฮะไม่ว่าจะเป็นโควิดสังคมผู้สูงอายุหรือดิจิตอลก็ตามเนี่ยมันส่งผลต่อโลกใบนี้ครับทุกประเทศได้รับผลกระทบ เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดวันนี้เป็นอย่างพรุ่งนี้เป็นอีกอย่างข้อมูลข่าวสารเปลี่ยนตลอดนะว่าเนี่ยประเทศไทยจะอยู่อย่างไรนะครับ ต่อมาครับข้อสุดท้ายข้อที่20ฮะ หลักในการจัดทำแผนแม่บทนะฮะ นี่เขาเขียนเลยฮะยุทธศาสตร์ชาติอันเป็นผลมาจากโควิดนะ64ถึง65อันนี้คือข้อมูลที่ผมบอกอัปเดตล่าสุดนะ ข้อใดเป็นแนวคิดนะฮะ ที่อยู่ในตัวนี้ฮะกอไก่ล้มและลุกไวขอไข่รู้รักสามัคคีคอควายขาดทุนคือกำไรงองูคือปลูกป่าในใจคน แน่นอนละครับถ้าใครนะดู keyword จะรู้เลยตอบข้อกอไก่ครับล้มแล้วลุกให้ไวทำไมล่ะ ก็โควิดไงฮะประเทศเราล้มถูกไหมฮะปิดประเทศกว่าจะเปิดประเทศหนึ่งนะฮะ คอยอใช่ไหมเนี่ยฮะต้องลุกให้ไว นะครับลุกไหวไม่ไหวนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะแต่บอกว่าต้องลุกให้ไวนะครับผมโอเคอ่ะก็ขออนุญาตสรุปนะครับสำหรับยุทธศาสตร์ชาตินะครับตัวใหม่นะที่อยู่ภายใต้สถานการณ์โควิดนะครับใช้ปี64ถึง65นะครับอันนี้เป็นตัวใหม่เนาะโอเคแล้วยังไงก็อย่าลืมนะฮะสำหรับภาคขอไข่นะครับใครอยากได้ก็พิมพ์ชื่อตำแหน่งมาด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็นะกดติดตามช่องไว้ด้วยเดี๋ยวพอมีเมื่อไหร่เนี่ยจะโพสต์ลงไว้ให้นะครับมันก็จะแจ้งเตือนท่านก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการสอบนะครับอดทนอีกนิดนึงนะครับนะกัดฟันทนอีกนิดนึงนะก็เดี๋ยวจะได้บรรจุแล้วนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ